ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
นี่ มันแปลกดีนะ มันแปลกดี
ให้ทายให้ทายให้ทาย เอาเร็วๆให้ทาย
อะไรเนี่ย
เอาดูสิดูสิอาทายมาคนละหนึ่งชนิดอ่ะพี่ไฮมา
มันเป็นแท่งๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
มันใช่แน่ๆเลยมันเป็นโคนหูหมู
หนูนึกไม่ออกเลยมันไม่คุ้นเลยค่ะ
ติ๊กตอก
เพราะว่ามันเรียวอ่ะ
นี่
มันเรียวๆคุณแม่ทำไมนับวันเอาแต่ของแปลกๆมารายการของเราอ่ะ
เอามาพี่ตั๊กติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
แคบหมูอ่ะแคบหมู
เดี๋ยวงี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมคงจะทายเช่นเดียวกันเราเปิดรายการก่อนแล้วเดี๋ยวจะเรียกเจ้าของเขามาเฉลย มาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน ไม่รอช้าค่ะไม่รอช้าเราจะให้เจ้าของเนี่ยเขามาเฉลยว่านี่คือส่วนไหนของหมูขอต้อนรับลุงโกและป้าดาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
เคลียร์ก่อนแม่
เคลียร์เรื่องอะไร
อะไรไหนลุงโกป้าดาวไหน
ก็นี่ไง
ยังไม่แก่เลยอ่ะ
แล้วไหนป้าดาวไหนปะโถหน้าอ่อนกว่าพวกเราอีก
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
39 ครับผม
38 ค่ะ
โถรุ่นแล้ว
ลุงเรียก
ทำไมถึงเรียกลุงกับป้า
อ๋อมีหลานครับผมหลานเรียกลุงโกก็เลยเอามาเป็นตั้งชื่อร้านเลยครับ
อ๋อ
เรียกตามหลาน
เรียกตามหลาน
ครับผม
งั้นเฉลยค่ะป้าดาวขานี่
มันคือส่วน
หางหมูย่างค่ะหางหมูย่างค่ะ
เฮ้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นหางหมู
มีคนเขากินส่วนหางอย่างเดียวแบบนี้เฉพาะอย่างนี้เหรอคะ
ครับผม
โกครับโอ้สุดยอดเลยอ่ะ
รสชาติมันเป็นไงเราไม่เคยกินเลยนะ
เอาชิมสิ
เขาบอกขั้นตอนไม่ได้ง่าย ๆนะคะใช่ก่อนที่จะชิมอยากให้ทุกคนทายว่าเขาย่างกี่ชั่วโมง
กรอบๆอย่างนี้ถ้าใช้ไฟแรงก็ประมาณ 45 นาที
45 นาที
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
หนูว่าประมาณชั่วโมงครึ่งนะก็อาจจะต้องใช้เวลา
เท่าไหร่คะพี่โก
2 ชั่วโมงกว่าครับผม
2 ชั่วโมงกว่าค่ะ
พี่โกไอตอนหางหมูมันมาตอนที่พี่ยังไม่ย่างอะสภาพหางหมูเป็นยังไง
มันเป็นดิบๆอะครับผม
แล้วทำไมต้องย่างนานขนาดนั้นนะพี่
ถ้าไม่นานมันไม่กรอบครับผม
อ๋อ
ครับน้ำมันมันไม่ออกมันไม่กรอบครับ
อยากชิมไหมคะลองชิมกันหน่อยไหมพี่โกลองสับให้หน่อย
ได้เลยครับ
ให้ผู้หญิงคนนั้นเอาก้นของเขาออกจากเขียง
เขามีขั้นตอนของเขาเขามีขั้นตอนของเขา กรอบจริงอันนี้กรอบจริง
อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนนะพวกเราชิมจากนี้เลยในนี้เลยขอชิมหน่อยนะคะ
ลุงโก๋
ครับผม
หางนึงเนี่ย ประมาณเท่าไหร่
ผมขายอยู่ถ้ามันเล็กก็35เริ่มต้นที่35 บาทครับ
ถูกด้วยนะไม่ได้แพงเลย
อ้าวจอบพี่
มันเป็นไงคุณแม่ โอ้โหเสียงกรอบ กันไกลลั่นเลยเสียงกรอบ
ครับ
พี่โก
ครับ
ส่วนไหนเนี่ยอร่อยสุดอะตั้งแต่โคนถึงปลายส่วนไหนอร่อย
ส่วนกลางๆครับมันจะอร่อยแต่มันก็จะอร่อยทุกส่วนแต่พิเศษตรงกลางๆ
เป็นไง ได้ทุกคำตอบไหม โคนถึงปลายอ่ะ
วันนี้กูก้าวเท้าไหนจากบ้าน
และวิธีการย่างต้องเป็นพี่โกเท่านั้นที่ย่างคนอื่นทำไมย่างไม่ได้
ช่วงตอนที่มันทำกรอบมันทำยากครับผม
ทำกรอบ
ทำกรอบคืออะไรอ่ะ
ตอนที่มันจะพองนะครับผม
ตอนที่ยังไม่พองอันขนาดไหนพี่อัน ขนาดไหนพี่
เล็กเล็กเล็กกว่านี้หน่อยนึงครับ
เอานิ้วดินี่ประมาณเท่าไหร่ต้องทำ
ก็ประมาณ2 นิ้ว
เขากรอบจริงจังนะเขากรอบจริงจัง
ทำคนเดียวเลยเหรอฮะ
ผมย่างคนเดียวครับแฟนจะเป็นคนปรุงให้ครับผม
ย่างตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ของผมตี 5ถ้าประมาณ100 กว่าชิ้นก็ตี 5ถึงประมาณเกือบเที่ยงนะครับเสร็จ
โอ้โหจะเสร็จ
ครับผม
เพราะว่ากว่าจะสุกหนึ่งหางเนี่ย2 ชั่วโมง
ขึ้นย่างรอบหนึ่ง30 ชิ้นจะประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงสุกพร้อมกันเลย
ครับผม
สุกพร้อมกัน
ไม่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เนี่ยพี่โกบอกว่ามันต้องใช้เวลาแล้วก็มันคนอื่นย่างไม่ได้มันมีเคล็ดลับอะไรมันถึงคนอื่นย่างไม่ได้แบบพี่อ่ะ
ตอนทำกรอบเนี่ยครับไฟมันต้องได้ครับผมถ้าแรงไปมันก็จะไหม้ก่อนครับผม
อ๋อต้องอยู่ที่อุณหภูมิของไฟด้วย
ตอนทำกรอบนี่ต้องอยู่ช่วงไหนของ
ตอนใกล้จะสุกอะครับผม
เหรอ
ใกล้จะสุก
เขาบอกว่า5 นาทีสุดท้ายอะสำคัญมากเลยใช่คือเผลอไม่ได้นี่คือเคล็ดลับว่าทำไมพี่โกถึงเป็นคนเดียวที่สามารถทำได้เนื่องจากว่าเป็นประสบการณ์นะ
โกตรงกลางเนี่ยมันกินไม่ได้เป็นกระดูกใช่ป่ะ
ครับผมครับ
อ๋อแล้วพี่ก็ไม่บอก
ไม่ใช่ไม่บอกธรรมดาฉันถามพี่ดาวแล้วด้วยพี่ดาวมันกินได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่ดาวบอกกินได้ทั้งหมดเลยค่ะพอฉันกินเสร็จมันยังเหลือ
เห็นบอกว่ามีคนบอกสูตรให้เราทำแบบฟรีด้วยใช่ไหมพี่โก
ครับมีลุงเขาบอกมาครับผม
อ๋อสูตรนี้เหรอคะ
ครับผม
แล้วพี่หวงสูตรไหม
ของผมก็คือถ้าใครอยากมาเรียนก็ได้ครับแต่ต้องมานี่ก่อนว่าจะทนไฟได้ไหมมันร้อนนะครับผม
ต้องใจเย็นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เคยขายได้มากสุดวันหนึ่งกี่หาง
250 หางครับ
เห็นบอกว่าตอนที่ได้สูตรมาจากลุงอะได้มายังไง
หนูไปเดินที่ตลาดอะค่ะพอดีพี่เขาจะกลับไปต่างจังหวัดพี่เขาก็เลยแนะนำบอกว่าให้เอาไปต้มก่อนพี่เขาบอกแค่นั้นแหละหนูก็มาปรับปรุงเอาของหนูเองค่ะ
อ๋อเรามาดัดแปลงเอาเอง
เขาบอกเขาไม่ได้บอกมาทั้งหมดนั่นแหละที่เหลือเราเอามาต้องลองของเราเอง
ใช่ค่ะ
ต้องผ่านประสบการณ์ของเราเองค่ะพี่ตั๊ก
แต่ที่นี่อยากรู้ว่าตามตลาดอะคุณแม่คะมันมีหางหมูสดขายไหมพี่โก
มีครับผม
มีเหรอ
โอ้ก็ไปหาซื้อตาม
ตัวเดียวมันก็ได้อันเดียวนะตั๊ก
มันต้องไปล็อกมันต้องไปล็อก
ต้องมีร้านประจำค่ะ
ใช่ไม่ใช่อยู่ๆไปพี่คะซื้อหางหมูหน่อยเอา300หางใครจะไปหาให้
ไม่ได้นะ
มันต้องมีแหล่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครเห็นบอกว่ามีเบนซ์ด้วย BM ด้วยขับรถมาจอดเอียดซื้อเลย
ครับผม
อันนี้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่คือทั้งสองท่านนี่คิดเองเลยป่ะ
สูตร
หนูทำเองค่ะ
โอ้หนูทำเองเลยเหรอจ้าอ๋อ น้ำจิ้มก็แซ่บนะคุณแม่เนาะรสจัด
รสจัดรสจัดจ้านมากเลยแล้วเข้ากันกรอบเข้ากันมากเฮ้ย
เฮ้ยมือ
ขอหน่อย
โอ้ เอิญเขาไม่กล้ากัดเองเขากลัวอะไร
ฟันปลอมหักฟันปลอมหัก
นี่พี่โกขายแต่หางหมูเดียวเลย
มีหลายอย่างค่ะ
อะไรบ้าง
มีไก่ย่างมีแก้มมีหูมีจมูกมีคาง แล้วก็มีพวกแหนมมีส้มตำค่ะ
โอ้
ที่เกี่ยวกับหมูอ่ะ
มันต้องขายหลายอย่าง
จะพัฒนาไหมจากหางหมูไปเป็นอย่างอื่นไหมจะพัฒนาไหม
ตอนนี้ก็มันก็จะสุดแค่หางหมูแล้วมั้ง
พี่ดาวเห็นบอกว่าได้สามีคนนี้มาเนี่ยยิ่งกว่าถูกหวยก่อนพี่
แหมถามได้จี๊ดใจจริงๆค่ะพี่ฮายได้สามีเหมือนถูกหวยเป็นอย่างไรช่วงหน้ามาฟังค่ะ
เห็นบอกว่าได้สามีคนนี้มาเนี่ยยิ่งกว่าถูกหวยก่อนพี่
ค่ะ
ยังไงดาวเราสิ
เล่าสิเล่าสิ
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่ดูด ค่ะ มี เงินให้ทุกบาททุกสตางค์
ทำไมเราถึงเป็นคนดีขนาดนี้
จริงครับผมจริงครับ
เหล้าไม่กิน
ครับผม
บุหรี่ไม่สูบ
ครับผม
เที่ยวไหม
ไม่เที่ยวค่ะไม่เที่ยว
เอาไงดีคุณแม่
เฮ้ยพี่จริงเหรอพี่โกเหรอน่ารัก
น่ารักนะถึงก็บอกคู่เนี้ยพอเก็บเงินได้มีเงินสิ่งที่ซื้อพากันซื้ออะไรรู้ไหม
อะไร
รองเท้า
นี่ดูสิเขาใส่มาด้วยกันน่ารักมาก
แพงนะยี่ห้อนี้
เป็นคู่เลิฟอ่ะ น่ารักน่ารัก
ก่อนจะมีแบบเสื้อคู่อะเสื้อคู่อันนี้รองเท้าคู่
มีเสื้อคู่ยัง
มีค่ะ
มีส่วนใหญ่จะซื้อให้กันในวาระไหน
ก็วันเกิดอะครับผม
เพราะอะไรถึงซื้อรองเท้าเนี่ยค่ะมันมีปมอะไรไหมหนูถามจริงๆเคยมีปมไหม
ทำไมถึงชอบ
อยากใส่ของราคาแพงๆดูมั่ง
ว่ามันจะสบายไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
มีลูกกี่คนนะคะ
ไม่มีค่ะ
โอ้ เขาเลยต้องดูแลกันไง
ไม่มีน้ำยา
แหมเราล่ะเขายังมีสามีเรายังไม่มีเลย
เขายังมีสามีเธอยังไม่เคยสัมผัส
อะไรเท่าไหร่เนี่ย
พี่ดาวเล่าสิว่าทำไมถึงอยากใส่ของที่แบบของแพงๆบ้าง
ก็ตอนเด็กๆอะค่ะที่บ้านนอกพ่อแม่ไม่มีให้ใส่รองเท้าบางทีอยากได้รองเท้าหรูๆไปโรงเรียนอย่างเงี้ย แม่ก็มีตังค์ซื้อให้ค่ะ
จะร้องไห้
พอถึงเวลาเราที่หาตังค์ได้เราก็อยากซื้อเนาะ
เดินเท้าเปล่าใช่ไหม
พี่ดาวรู้ไหมว่าสุนารีอ่ะมีรองเท้าใส่ใช้คำว่ารองเท้าใส่นะสุนารีคุณบอกกับพี่คุณมีรองเท้าเป็นของตัวเองตอนอายุเท่าไหร่คะ
คู่แรกและเป็นรองเท้าแตะด้วยนะคะตอนอายุ13 ปี
ก่อนหน้านั้นล่ะ
ก่อนหน้านั้นเดินตีนเปล่าตลอดค่ะคุณแม่
จริงเหรอ
ไปโรงเรียน
เลยเป็นที่มาว่าทำไมสุนารีถึงมีสภาพ
ตีนหนูใหญ่เป็นหวีกล้วยมาก
คู่นี้ได้มาคู่เท่าไหร่จ๊ะที่ลงทุนไปซื้อคู่นี้
4,500 ค่ะ
สบายสบายไหมใส่สบายไหม
สบายค่ะ
สบายเนาะ
ซื้อมานานยัง
ครับผมสบายครับ
2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีแล้ว
พี่โก๋ดาวแต่มันภูมิใจนะเจ๊ว่าไหม
ใช่ดูเขาดิดูเขาทำมาหากินเพื่อที่เขาจะเอาเงินเก็บไปซื้อทองซื้อรองเท้า
สองท่านเนี้ยนอกจากว่าการทำมาหากินของเขาเนี่ยเป็นแบบว่าอะไรตัวอย่างที่เราชื่นชมแล้วการวางแผนชีวิตของทั้งคู่หนูอยากจะบอกว่าหนูก็ยิ่งชื่นชมเพราะว่าเขาวางแผนไปถึงบั้นปลายชีวิตเขาเลยนะ
วางไว้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีฟาร์มวัวนมอยู่ที่ต่างจังหวัดครับมีฟาร์มวัวนม1ฟาร์มแล้วก็มีสวนน้อยหนา
แล้วฟาร์มวัวมีกี่ตัว
ตอนนี้มี20ตัวครับ
ที่ไหนพี่โกจังหวัดอะไร
สระบุรีครับ
สระบุรีเนาะไปทำฟาร์มทำไร่ไว้ที่นู่น
ครับผม
กะว่าจะกลับไปเมื่อไหร่คะพี่ดาว
ค่ะตอนนี้ทำธุรกิจตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนค่ะ เก็บเงินได้เยอะๆ
แล้วเราก็จะกลับ
เลี้ยงพ่อแม่ได้ยังไง
นี่เขาดูแลพ่อแม่นะ
กอบโกยก่อนเนาะ
เขาปลูกบ้านให้พ่อให้แม่เขาอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่
อ๋อเหรอ แม่อยู่ที่ไร่ไหมคะ
ที่อยู่ที่สกลนครค่ะ
อ้าวเป็นคนสกลเหรอคะ
บ้านเดียวกับคุณแม่เลย
แม่เป็นคนสกลเหมือนกันใช่
ว้ายระวังนะเดี๋ยวเขาไปหาบ่อยๆทุกวันนี้รีดนมวัวน่ะได้ตกเดือนเท่าไหร่นะ
ก็ถ้าหักค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ 20,000 10,000 20,000
นะได้ทุกเดือนทุกเดือนอ่ะ
และที่สำคัญปลูกบ้านด้วยเงินสด
ค่ะ
เฮีย
สุดยอดมากเลยชื่นชมชื่นชมคุณผู้ชมไม่มีอะไรได้มาง่ายๆถูกไหมไม่มีอะไรได้มาง่ายๆดูอย่างพวกเราที่มายืนอยู่ตรงนี้พวกเราผ่านจุดที่แบบได้ค่าตอบแทนมาวันละ50วันละ100เราผ่านมันมาแล้วสองท่านนี้ก็เหมือนกันวันนี้ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วเราก็กลับไปเมื่อเราพร้อม
ค่ะ
เนาะนะ
พี่โก หนูอยากถามนิดนึงว่าฟังชีวิตของพี่กับแฟนสองคนเนี่ยรู้สึกชื่นชมมากพี่มีวิธีแล้วก็มีหลักในการทำมาหากินยังไง
ก็ ช่วยกันทำมาหากินนะครับมีก็เก็บอยากกินอะไรก็เก็บเก็บเก็บเงินเอาครับอยากกินของแพงๆเหมือนคนอื่นก็ต้องเก็บเงินไว้ครับ ถ้ามีก็
ซื่อสัตย์กับลูกค้า
ครับผม
ซื่อสัตย์จริงใจขายของดีของอร่อยให้ลูกค้าพี่สุอยากกะไปฝากวอลเตอร์สัก 5-6 หางไหมคะ
ฝรั่งนี่แปลกนะกินอะไรที่มีกระดูกกินไม่เป็น
อ้าว
ถ้างั้นก็ต้องอีกส่วนหนึ่งแล้วล่ะ
ไอ้คนนี้นะคนนี้ก็จะยัดเยียดแต่ไอ้ส่วนนั้นนะให้
วอเตอร์จะลิ้นไม่แข็งจะไม่พูดไทยเป็นมอญ เนี่ยป๋าเนี่ยถ้าป๋าได้กินสักสามนะ
นะไปต้มนะ
สามหาง
สาม
เราไปทำอะไรได้บ้างพี่ดาวขาเวลาคนเขาซื้อไปทำอะไรได้บ้างกินกับน้ำจิ้มแบบนี้
เอาไปผัดใส่คะน้า
คะน้าอ๋อคะน้าฮ่องกง
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบไปผัดเนาะ
ได้ค่ะ
กินกับน้ำพริกหนุ่มก็ได้นะเพราะว่ามันก็เหมือนแคบหมูเหมือนกันแต่ว่ามันจะอร่อยกว่า
กะเพราหมูกรอบ
โอ้โหสุดยอดเลย
น้ำจิ้มเขาอร่อยด้วยนะเลิศมาก
น้ำจิ้มเลิศมาก
จะไปกินที่ไหน
ถ้าเราจะไปกินได้ที่ไหนพี่โกจ๋า
ร้านอยู่ถนนรัชดาตัดกับถนนพระราม3ครับก่อนถึงแยกสาธุประมาณ800 เมตรนะครับผม
ก็ไปถึงก็จะเห็นเลยหน้าร้านเขียนว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้เขียนครับเพราะว่ากำลังจะทำร้านใหม่อยู่ครับผม
อ๋อ
แล้วจะไปได้ไงอ่ะจะไป
ทำไมเราเดาอะไรไม่เคยถูกกับเขา
มีเพจของผมอยู่ครับเพจของลุงโก๋หางหมูย่างกรอบครับผม
เข้าไปในเพจคุณผู้ชมขึ้นเพจให้แล้วค่ะเพจลุงโก๋หางหมูย่างกรอบคุณผู้ชมเข้าไปได้เลยขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันครับผม
ขายทุกวัน
กี่โมงลุงโก๋
หางหมูนี่จะกินจะทานได้ประมาณ7 โมงขึ้นไปอะครับผมขายไปจนกว่าของจะหมดนะครับ
โอ้เหรอที่ไหนพี่เสร็จกี่โมง
ครับ ประมาณเที่ยงครับผม
โอ้แป๊บเดียวเองอะอะไร
อะไรอะไรอยู่ๆก็ขาย
พี่โก๋เพจมีคนตามเยอะยัง
ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะ ชื่อโก หางหมู
ย่อง
ต้องเปลี่ยน
เป็นอะไร
เปลี่ยนเป็น
ดาวหมดเองอะไรเนี่ยคนตามเยอะเลย
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะแวะไปนะคะจริงๆเราดูแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นแล้วดูท่าทางเหลืองทองกรอบแบบนี้บอกเลยว่ารสเด็ดจริงๆค่ะแวะไปตามที่พี่โกบอกเมื่อสักครู่นี้วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะแวะเวียนไปพูดคุยเรื่องราวของทั้งสองท่านดีมากเลยเป็นกำลังใจให้กับคนทำมาหากินขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะช่วงหน้ามีอะไร
ลิตามารอกับคุณแม่แล้วไม่รู้เขามีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้เราฟัง
คุณแม่ไปบอกเขาเองไม่ใช่บอกว่าลิตาถ้ามาให้พาคุณแม่มาด้วยวันนี้ก็เลยพาคุณแม่มา
ช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
ขอต้อนรับน้องลิตาและคุณแม่ตามคำสัญญาสวัสดีค่ะ
แม่บรรดา
ขอลิตาไว้ว่าให้พาคุณแม่มาวันนี้ก็มาจริงๆด้วยได้มาโชว์ตัวบอกว่าคุณแม่สุขภาพดีขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ชอบไปเที่ยวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเที่ยวเยอะแล้วก็
ถ้าออกเที่ยวนี่ถึงไหนถึงกัน
ถึงไหนถึงกันแล้วเขาจะไปเที่ยวแต่ที่ที่พาสุนัขไปได้
โอ้แม่
รักหมาเหรอ
ใช่
กี่ตัวเลี้ยงกี่ตัว
แล้วแม่
เลี้ยงตัวเดียว
ตัวเดียวเหรอ
แต่ว่าเขาตาบอด
อุ้ยตายแล้ว
ใช่
บอดสองข้างเลยไหมแม่
สองข้าง
ใช่เขาก็เลยจะต้องคอยดูแล
ยิ่งต้องคอยดูแล
ลิตาเนี่ยเป็นเด็กที่หน้าตาสวยแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่อย่างนี้นะเพราะหนูเจอเขาตั้งแต่ลิตาเนี่ยอวบลิตากินเก่งเหมือนใครแม่
แบบ คือนิสัยการกินจะเหมือนคุณแม่เลยค่ะแม่เขาจะเป็นคนชอบกิน เบเกอรี่แล้วเขาจะต้องกินเครื่องดื่มที่เป็นกาแฟเนี่ยเขากินอย่างเงี้ยตั้งแต่เรายังเด็กแล้วเราก็จะกินตามเขา
บอกว่าชอบกินของหวานด้วยนะ
ใช่ค่ะ
สายหวานเหรอ
สายหวานเป็นสายหวาน
คุณแม่ชอบอะไรบ้างคะ
ชอบก๋วยเตี๋ยวเชื่อม
แสดงว่าแม่ใส่น้ำตาลเยอะใช่ไหมมันมีผลอะไรกับต่อร่างกายคุณแม่ไหมอ่ะ
ก็อ้วนเอาอ้วนเอา
แล้วหนูแก้ปัญหาการติดหวานของแม่ยังไงอะลูก
อันนี้หนูพูดในฐานะลูกก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าหนูเป็นคนที่นึกถึงความสุขเขาก่อนเป็นอันดับแรก เขากินอะไรแล้วเขาชอบเขากินอะไรแล้วเขาอร่อยหนูก็ให้เขากินแบบนั้นหนูก็เลยเหมือนทำร้ายเขาไปในตัวเพราะหนูไม่ได้มาตระหนักว่าเฮ้ยสิ่งที่เราปล่อยให้เขากินในทุกๆวันน่ะ
มันกำลังทำร้าย
มันกำลังทำร้ายเขาเพราะอย่างที่บอกว่าแม่หนูเนี่ยเป็นคนชอบทานหวานทานหวานแม้กระทั่งกับกาแฟเย็นแก้วหนึ่งเนี่ยเขาใส่น้ำตาลประมาณ5ช้อนชา
นมข้นอีกลูก
ใช่แล้วเขากิน2แก้วอย่างต่ำต่อวันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแบบเราก็เลยจะรู้ว่าเขาอะเป็นคนที่ติดรสหวานสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มรู้ว่าเขาอะเปลี่ยนไปเพราะว่าเขากลายเป็นไม่ทำกิจกรรมที่เขาเคยทำเขาไม่ได้ตื่นเช้ามาตักบาตรเขาไม่ยอมตื่นเช้ามาทำอาหารให้เรากิน เราก็แปลกใจจนเราต้องเดินเข้าไปถามเขาในห้องว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงไม่ตื่นเขาก็บอกว่า เขานอนหลับตอนกลางคืนเขาหลับไม่สนิทเขาต้องลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยมันก็เลยทำให้พอตอนเช้าปกติตื่น6 โมงปุ๊บเขาไม่อยากตื่นละแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มไปตลาดเนี่ยไม่ลงจากรถแต่ว่าใช้วิธีแบบว่าจดเป็น list ให้พ่อลงไปซื้อบ้างให้หนูลงไปซื้อบ้างจนท้ายที่สุดเขากลายเป็นคนอยู่บ้านแล้วให้ทุกคนออกไปซื้อของกลับมาให้เขาจนหนูก็เลยต้องพาเขาไปตรวจค่ะพอไปตรวจปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าเขาน้ำตาลสูงมากสิ่งที่คุณแม่ต้องงดคือกาแฟพองดปุ๊บมันกลายเป็นว่าคุณแม่ไม่มีความสุขหนูก็เลยต้องหาทางออกที่ทำยังไงก็เลยเจอถั่งเช่าในรูปแบบกาแฟหรือว่ากาแฟถั่งเช่าอันนี้ค่ะที่เลือกให้คุณแม่ทานเพราะว่าอย่างแรกคือเขาหวานแต่ว่าเขาไม่มีน้ำตาล เขามันเขาอร่อยแต่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอลใช่ที่สำคัญคือหนูได้บำรุงแม่ด้วยแบบถั่งเช่าแล้วก็เห็ดหลินจือโดยที่ ไม่มีกลิ่นสมุนไพร
ตอนแรกเอาไปให้คุณแม่ลองชิมคุณแม่จัดทันทีเลยไหมชอบทันทีเลยไหม
แม่กินแล้วเป็นไงบ้าง
ใหม่ๆก็ยังอ่ะต้องสัก 3-4 วันตอนแรกกลัวว่าจะมีกลิ่นสมุนไพร
ค่ะ
แต่ปรากฏไม่มีกลิ่นกาแฟปกติเลย
สบาย
และหวานเหมือนเดิมมันเหมือนเดิม
อร่อยใช่ไหมแม่เนาะ
หนึ่งซองจะมี
50 กิโลแคลอรี่
50 กิโลแคลอรี่คุณผู้ชมค่ะซึ่งถือว่าน้อยมากคุณแม่ทาน3 ครั้งต่อวันก็ยังแค่150 กิโลแคลเอง
แม่จ๋าหลังจากกินแล้วเนี่ยเป็นยังไง
โอ้ยตอนนี้ดีขึ้นอยู่ในเกณฑ์หมดเลยตอนนี้ค่ะ
โอ้ยดีจังเลย
อย่างหนูในฐานะที่เป็นลูกหนูก็กลับมาได้กินข้าวฝีมือเขา แล้วหนูก็ได้เห็นเขาตื่นเช้าเขาก็มาเก็บบ้านออกไปตักบาตรคุยกับหลวงพ่อไปเดินเที่ยวตลาดวันเสาร์อาทิตย์
ใช้ชีวิตแบบมีความสุขเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะจริงๆในส่วนผสมอะค่ะมีส่วนผสมอะไรบ้างหลักๆเลย
คือมีถั่งเช่ามีเห็ดหลินจือมีกาแฟแล้วก็เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลซึ่งมาจากธรรมชาติใช่ค่ะมันก็เลยยังมีความอร่อยหอมมันกลมกล่อมอยู่ในกาแฟแก้วนี้แต่ว่าดีกับสุขภาพเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทานถั่งเช่าและเห็ดหลินจือในราคาที่ย่อมเยาหนูว่ากาแฟถั่งเช่าคอดี้พลัสเป็นทางออกแล้วคุณแม่เองอย่างเงี้ยอย่างคุณแม่หนูเป็นคนติดกาแฟเพราะฉะนั้นหนูได้รอยยิ้มเขากลับมาเขาได้ทานของที่ชอบแล้วไม่ทำลายสุขภาพยังได้บำรุงสุขภาพเขาอีกด้วย
แม้มาขนาดนี้มาทั้งคุณแม่ด้วย
ขอโปร
ถ้าไม่ให้โปรก็จะเคืองกันแล้วนะ มาเลยค่ะโปรของเราในวันนี้คือ
3 กล่องเนี่ยปกติอยู่ที่ 2,070 บาทค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเหลือเพียง 990 บาทนะคะ ราคาพิเศษและพิเศษกว่านี้อีกเฉพาะ 50 สายแรกนะคะเราจะให้ไปอีก 1 กล่องแล้วก็ยังมีถุงผ้ายันมงคลจักรวาลอีก 1 ใบซึ่งวาดโดยอาจารย์ต้องจิตอันนี้ก็เป็นความเชื่อเกี่ยวกับการค้าขายร่ำรวยเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคุณผู้ชมสามารถโทรมาได้เลยนะคะกับเบอร์ 020300033 นะคะหรือว่า Line @cordy33 ค่ะสามารถจองสิทธิ์ก่อนได้ค่ะเราส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยค่ะ สำหรับตัวลิตาก่อนเลยคือ990 บาทคุณซื้อเสื้อเชิ้ตได้990 บาทคุณซื้อลิปสติกได้แต่ทำไม990 บาทคุณเอามาดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่คุณมีอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ ทำซะตั้งแต่วันนี้ที่คุณยังมีพ่อแม่ให้ดูแลอยู่เวลาคุณมีความสุขทำไมคุณชอบนึกถึงคนอื่นแต่ว่าเวลาคุณมีความทุกข์คุณกลับไปหาเขาคนแรกร้องทำไม เพราะฉะนั้นคือถ้าแม่ลิตาไม่ได้ทานถ้าของไม่ดีลิตาจะไม่สามารถมานั่งตรงเนี้ยแล้วบอกลูกคนอื่นๆว่าคุณลองซื้อกลับไปให้แม่ของคุณทานดูได้แน่นอน
เพราะฉะนั้นมันคุ้มค่ามากคุณผู้ชมกับการลงทุนที่คุณจะดูแลสุขภาพคนที่คุณรักที่สุดในชีวิตโปรวันนี้คือ
เซตนี้นะคะปกติคือ3กล่องนะคะราคาอยู่ที่ 2,070 บาทแต่ว่าวันนี้ราคาพิเศษสุดๆนะคะเหลือเพียง990 บาทเท่านั้นค่ะและเฉพาะ50สายแรกเนี่ยก็จะได้รับไปอีก1กล่องแล้วก็ยังมีนี่ถุงผ้ายันมงคลจักรวาลวาดโดยอาจารย์ต้องจิตนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้านการค้าขายร่ำรวยโทรมาได้เลยนะคะกับเบอร์ 020300033 นะคะหรือว่า Line @cordy33 เราส่งฟรีเก็บเงินปลายทางและสามารถจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้
ด้วยวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน
ขอบคุณนะคะคุณแม่ลิตา
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะก็มีคำคมฝากด้วยนะคะอยากเป็นลูกที่ดีต้องหาซื้อคอดี้ให้แม่ทาน อยากมีชีวิตราวปาฏิหาริย์ต้องดูรายการผู้หญิงทำมาหากิน
แล้วก็ถึงเวลาที่พวกเราก็จะต้องไปบ่ายแล้วเพราะหมดเวลาเขาไม่ให้เราต่อแล้วนะคะเพราะเวลามันหมดนะ
อ่ะงั้นไปดีกว่า
ไปดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ